ไปญี่ปุ่นคือซื้อทุกครั้งจะไปไหมฝากซื้อหน่อย ใช้ดีมากทุกคนอันนี้ขอป้ายยาต่อเลยนะคะ ทั้งสองตัว เป็นอะไรที่เวอร์วึงสมาระอึ้งกึ้งกึ้งมากมากหาซื้อตามร้านขายยาญี่ปุ่นนะทุกคน ตัวแรกน้องเป็นลิปสติกใหม่ ตัวแรกน้องเป็นลิปมันรุ่นเนี้ยมีที่ญี่ปุ่น only คือไปเมืองหนาวอะไรเอาอยู่ แล้วก็คือใครที่ชอบแบบปากแตกตรงมุมปากแล้วมันจะแสบๆอะ ปึ้งปึ้งให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ เนี่ยทาตรงนี้ อันนี้อันแรก ต่อไปอันที่สอง ตัวนี้เป็นโลชั่น เวลาผิวแห้งมากๆแล้วจะคันยิบๆตามตัว พวกแกทาได้เลย น้องจะเนื้อหนึบๆนะ แต่ว่าจะไม่หนักผิว หอมมาก feel น้ำมันลาเวนเดอร์ยูคาลิปตัสน้ำมันแอลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยแบบพวกอาการคงอาการคันยิบๆที่เราจะแบบ หาย ใครที่จะไปญี่ปุ่นช่วงนี้ แกเชื่อฉันหาซื้อได้ตามร้านขายยาญี่ปุ่นนะคะ สรุปจะไปไหมล่ะ ฝากซื้อหน่อย